สวัสดีครับ และนี่คือ The Daily Brief Brief สั้นๆ ที่จะช่วยให้คุณจัดการงาน และเริ่มวันได้แบบพร้อมลุย บางเช้าเราเปิดตาขึ้นมา แต่สมองกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่วิ่งเข้ามาพร้อมกัน รายงานที่ต้องส่ง ประชุมที่ต้องเตรียม อีเมลที่ยังไม่ได้ตอบ เรื่องส่วนตัวที่ค้างคา ทั้งหมดผสมกันจนเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน รู้สึกกระวนกระวาย สมาธิสั้น และคิดอะไรไม่ออก นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะสมองล้า ซึ่งทำให้การตัดสินใจช้าลงและทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ วิธีง่ายๆที่ช่วยได้จริง คือสิ่งที่เรียกว่า Brain Dump การเททุกความคิดในหัวออกมาบนกระดาษ ให้หมด โดยไม่ต้องคิดว่าเรียงถูกหรือผิด แค่เขียนออกมาให้หมด เป้าหมายคือ ย้ายหน้าที่การเก็บความจำชั่วคราวออกจากสมอง ไปไว้บนกระดาษแทน เพื่อให้สมองมีที่ว่างสำหรับคิดเรื่องสำคัญจริง ๆ วิธีทำไม่ซับซ้อนเลยครับ หยิบกระดาษหนึ่งแผ่นกับปากกา หรือถ้าชอบใช้มือถือ ก็ใช้แอปโน้ตก็ได้ แต่อยากแนะนำการเขียนด้วยมือเพราะมักช่วยให้คิดชัดขึ้น ตั้งเวลา 5 นาที แล้วเขียนทุกอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัวตอนนี้ งานที่ต้องทำไอเดียที่ยังไม่แน่นอน คิดว่าจะโทรหาคนนี้ไหม เรื่องที่ทำให้กังวล เล็กๆ น้อยๆ เช่น ซื้อของหรือจ่ายบิล เขียนไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องหยุดแก้คำ ไม่ต้องจัดรูปประโยค แค่ให้ปากกาวิ่งจนหมดเวลา เมื่อครบ 5 นาที หยุดแล้วมาดูที่เขียนไว้ คุณอาจจะตกใจว่ามีหลายอย่างจริง ๆ แต่เมื่อมันอยู่บนกระดาษแล้ว มันจะไม่หลงอยู่ในหัวแบบไม่มีที่สิ้นสุด ให้คุณทำขั้นตอนต่อไปนี้เบาๆนะครับ วง 3 ข้อที่ถ้าทำเสร็จวันนี้แล้ว จะทำให้คุณรู้สึกโล่งที่สุด นี่คือสิ่งที่จะกลายเป็น MIT หรืองานสำคัญที่สุดของวัน จากนั้นแปลง MIT แต่ละข้อเป็นงานที่จับต้องได้ เช่น แทนที่จะเขียนว่า จัดงาน ให้เขียนว่า ส่งอีเมลเชิญผู้ร่วมงาน 5 คน หรือร่างสไลด์ 3 หน้า การทำให้เป็นงานเล็กๆ จะช่วยให้เราทำได้จริง อีกเทคนิคที่ช่วยเป็นประโยชน์คือ การใช้ Time Box กำหนดเวลาชัดเจนให้แต่ละงาน เช่น ให้เวลาทำงานละ 25-50 นาที จากนั้นพักสั้นๆ 5-10 นาที วิธีนี้ช่วยให้สมองมีช่วงเวลาโฟกัส และช่วงเวลาพักเพื่อฟื้นฟู ถ้าคุณรวม Brain Dump บวกการเลือก MIT บวก Time Box เข้าด้วยกัน วันของคุณจะเปลี่ยนจากความวุ่นวายเป็นแผนที่จัดการได้จริง ผมเองใช้วิธีนี้กับทีมงาน บางเช้าทุกคนเขียน Brain Dump 5 นาที แล้วแต่ละคนเลือก 3 MIT ของตัวเอง ทีมจะเห็นชัดว่าใครทำอะไร ทำให้การสื่อสารรวบรัดขึ้น งานสำคัญเสร็จเร็วขึ้น และความเครียดโดยรวมลดลง ถ้าคุณลองทำดูสักสัปดาห์ คุณจะเห็นความแตกต่างเล็กๆ แต่ชัดเจนในความรู้สึกและผลงาน ข้อควรระวังเล็กๆ นะครับ Brain Dump เหมาะกับการจัดระเบียบความคิดในชีวิตประจำวัน และช่วยลดความเครียดเล็กน้อย แต่ถ้าคุณมีความวิตกกังวลรุนแรง หรือมีปัญหาสุขภาพจิตที่ลึกซ้อน การเขียนอย่างเดียวอาจไม่พอ ควรหาผู้เชี่ยวชาญช่วยเหลือควบคู่กันไปด้วย และอย่าลืมดูแลตัวเองเรื่องการนอนและพักผ่อน เพราะถ้าร่างกายไม่พร้อม สมองก็ฟื้นตัวได้ช้า ก่อนจะจบ ผมมีภารกิจให้คุณทำจริง ๆ ลองหยิบกระดาษกับปากกา ตั้งเวลา 5 นาที แล้ว brain dump ทุกอย่างที่อยู่ในหัว จากนั้นวง 3 ข้อที่ถ้าทำวันนี้แล้วจะทำให้คุณสบายใจที่สุด แล้วลองทำ MIT แรกโดยใช้ Time Box 25 ถึง 50 นาที แล้วกลับมาบอกผมในคอมเมนต์ใต้คลิปได้ไหมครับ ว่าคุณพบอะไรจากการเขียนครั้งนี้ หรือถ้ามีเทคนิคอื่นที่คุณชอบ ก็มาแชร์กันเผื่อเราจะได้ไอเดียใหม่ๆ จากกันและกัน ถ้าคุณชอบ Brief แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง The Daily Brief ไว้ เพื่อไม่พลาดเครื่องมือเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณพร้อมลุยในทุกวัน และบอกผมหน่อยครับ ว่าวันนี้คุณอยากเคลียร์อะไรออกจากหัวมากที่สุด และพบกันใน episode หน้าครับ The Daily Brief Brief เดียว พร้อมลุย